โอเคนะ สวัสดีกันด้วยนะ คุณกำลังรับชมรายการ dragonredTV นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมา รีวิว mod Dynamic Light นะครับ มันก็ต้องเกี่ยวกับแสงไฟอยู่แล้วนะ มีคำว่า Light <laughs> ง่ายๆ โอเคนะ อุปกรณ์นะครับ เอ้ยเดี๋ยว อธิบายกับ mod นี้ก่อนนะ mod นี้มันก็จะเป็น mod เกี่ยวกับแสงไฟนะ แบบ นี่นะ อันนี้ก็จะเรียงจากความสว่างมากไปหาความสว่างน้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นตอนกลางคืนก่อนนะ โอเค อันนี้ก็คือท็อตนะ รู้แล้วนะ ท็อต โอเค อันนี้ทำไมถือแล้วมันสว่างงี้ มันก็เป็น mod Dynamic Light นะ อันนี้ก็จะมีความสว่างมากกว่าเพื่อนแล้ว โอเค หากว่าโยนลงไปมันก็สว่างนะ ไม่ต้องปักกันเลยทีเดียว <laughs> อันนี้ก็เป็นโคมไฟฟักทองนะ ก็ craft ได้ คงจะรู้กันแล้วนะครับ มัน craft ยังไงนะ โอเคนะ ถ้า craft ก็ อยู่ไหนเอาฟักทอง ฟักทอง ฟักทองอยู่ไหนวะ นี่นะ ฟักทองกับ ท็อตนะ โอเค วิธี craft ก็ craft ตามนี้เลย นี่ครับ ใคร craft ไม่เป็นนะครับ ผมว่า craft เป็นกันหมดแหละทุกคน โอ้ ส่วนอันนี้ก็โยนไปก็สว่างเหมือนกันนะครับ ส่วนหมวกนี้ก็เป็นหมวกทองนะ ถือไว้มันก็เรืองแสงนะ ใส่หัวไว้มันก็เรืองแสงนะ โอเค อันนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจทำไว้หรือเปล่านะ ก็เห็นชุดเกราะมันไม่เรืองแสง เรืองแสงแต่หัวเนี่ย โอเค ส่วนอันนี้ก็เป็น หินเรืองแสงนะ หรือว่า cobblestone หรือเปล่า จำไม่ได้แล้ว โอเค โยนไปมันก็สว่างนะ อันนี้ก็เป็น redstone torch นะครับ ถือไว้มันก็เรืองแสงนะ แต่ว่ามันจะเรืองแสงน้อยกว่าเพื่อนแล้วนะ นี่ ส่วน ถ้า เดี๋ยวนะครับ จะเตรียมพื้นที่แป๊บหนึ่ง ไม่ได้เตรียมตัว อะไรเลย โอเคนะ ถ้าหากว่า ถือท็อตลงไปในน้ำเนี่ย ท็อตมันก็จะดับนะ มันก็จะไม่สว่างนะ นี่ครับ มันก็จะไม่สว่าง นี่ครับ มันก็จะไม่สว่าง มันก็จะมืด ถ้าเป็นอย่างอื่นมันก็จะสว่างนะ redstone torch ก็สว่างนะ โอเค ส่วนวันนี้ผมก็จะมีของแถมมาให้นะ ในเมื่อ mod นี้มันมีของแค่นิดเดียวนะ ไม่มีอะไรมากนะ ก็ วันนี้ก็จะมาสอนทำของบวก120บวก127กันนะ ในแบบเล่นแบบ single player นะ เล่นคนเดียวนั่นแหละ โอเค ตอนแรกนะ ไปโหลด mod Too Many Item มาก่อนนะ แล้วกดไปที่รูป หนังสือเนี่ย มันก็จะมีพวกนี้ขึ้นมา ว่ามันคืออะไร มันก็สามารถเอาของมา enchant ได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ มันก็จะ ใช้ตรงนี้ไม่ได้นะ โอเค สมมุติอยากได้แบบ ที่ขุด pickaxe เอา pickaxe ชื่อบวก127ไป ชื่อจะเอาชื่ออะไรก็ได้นะ ตรงนี้ก็ใส่บวก127ใส่127ให้หมดทุกช่องนะ อย่าให้เหลือสักช่องนะ โอเค ใส่ไป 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 ใส่ แล้วก็ใส่ ใส่ โอเค ทีนี้มันก็จะได้แล้วนะ ใครอยากบันทึกไว้นะ ไม่ต้องมาใส่127หลายๆครั้งก็กดตรงนี้นะ มันก็จะมาบันทึกไว้หน้านี้นะ อันนี้นะ ดาบก็เหมือนกันนะ บวก127โอเค นี่ มันก็จะแรง แรงมาก เดี๋ยว ลืม โอเค ตัวแรกมาก็โชคดีเลย ซอมบี้ เนี่ย ถ้าว่าเอาไปตีมัน มันก็ จะ ทีเดียวตายครับ แล้วมันก็จะ drop ของมาให้ creeper ก็ด้วย creeper กลัวโลกระเบิด โอเค ส่วน เอ้ย เดี๋ยว ส่วน ที่ขุดนะ มันก็จะ ขุดได้เร็วขึ้นนะ เนี่ย กดนิดเดียวไปเยอะเลย ใช้ในการขุดได้อย่างดีเยี่ยม โอเค ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ ก็แค่นี้นะ วันหลังอยากให้รีวิว mod อะไรก็บอกมาได้นะ แต่ขอเป็นแบบ อะไรอะ ขอเป็นแบบ mod ที่แบบว่า มีประโยชน์ต่อการเอาชีวิตรอดหน่อยนะ เพราะว่า มันจะช่วยในการเอาตัวรอด ไม่ต้องไป craft อะไรมากอย่างเช่น mod Dynamic Light เมื่อกี้นะ มันก็จะ ไม่ต้องไปเดินปักท็อตมั่วๆอยู่นะ แต่ใครอยากปักก็ปักไปนะ ไม่ได้ว่าอะไร โอเคนะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ Yeah.